สวัสดีทุกคนที่ติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้พี่ทำ plugin pack มานะทุกคนนะอันหนึ่งไว้ให้ทุกคนดู อันนี้จะเป็นตัวของเขาเรียกว่าเครื่องสแกนตัวไข่ระเบิดนะครับ ในเวอร์ชันนี้มันจะมีไอ้ไข่ระเบิดม่วงเนี่ยน่ารำคาญมากทุกคนชอบมุดลงมุดดินแล้วมาโผล่ข้างหลังแล้วก็มาระเบิดบ้านเรานะ ทีนี้นะครับบางทีเราเห็นละพอเราเจอตัวมันมันก็จะเดินไปเดินมาไม่หยุดแล้วเราก็จะฆ่ามันยากด้วย พอเข้าไปใกล้นะครับ จะตีมันมันก็จะดูดเราเข้าไปแล้วก็ระเบิดเราทำให้บ้านพังนะครับ map พัง ใครที่ไม่ชอบมันเนี่ย พี่ได้ทำ plugin pack ตัวหนึ่งมานะครับ ก็คือตัวนี้นะ แล้วเดี๋ยวพี่จะแจกนะครับ ทุกคนสามารถเข้ามาโหลดได้ฟรีเลยนะครับโหลดเอาไปใช้ได้ฟรีเลย วิธีการใช้งานนะครับ ตอนแรกพี่ว่าพี่จะทำคลิปสอนทำ plugin ตัวนี้แต่ว่าพอพี่ได้ลองทำแล้วtrigger มันยากอยู่เพราะมันต้องมีการวน loop มีต้องอะไรด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็เดี๋ยวทำแจกเลยแล้วกันทุกคนก็โหลดไปแล้วกันนะครับ สูตร craft ก็ไปปรับปรุงกันเอาเองได้นะครับ สูตร craft เบื้องต้นก็ใช้แค่เหล็กนะครับ แล้วก็ใช้ พวก celestium อะไรเนาะพอมา craft มาเสร็จแล้วนะครับ วิธีการใช้งานคือเราต้องมีไข่ไก่ หลักการคือเราเอาไข่ไก่มาคลิกที่ตัวอันนี้นะครับเห็นไหมมันจะระเบิดไข่ระเบิดให้หายทิ้งไปได้เลยนะครับ มันจะกินไข่ไก่หนึ่งอันนะครับ เอาไข่ไก่มาคลิกที่ไอ้ลูกบอลตัวเนี้ยนะครับ มันก็จะสแกนนะครับ ตัวไข่ระเบิดที่อยู่ในระยะ 40 บล็อกนะครับ รอบๆเลยนะ มันก็จะโดนบึ้มแล้วก็จะตายเลยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ แบบนี้เลย เพราะฉะนั้นเราเอาไอ้เนี้ยวางไว้ในบ้านหนึ่งอันแล้วเวลาเราเห็นไข่ระเบิดนะครับ วิ่งไปวิ่งมา เราต้องการจะให้ไข่ระเบิดมันเราโดนระเบิดหายไปนะครับ เราก็แค่ มาเอาไข่นะครับ ต้องมีไข่ไก่หนึ่งอัน แล้วก็มาคลิกนะครับ ที่ตัวนี้นั่นเองนะครับแบบนี้เนาะคลิกเข้าไปแบบนี้นะครับ มันก็จะระเบิดนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะสามารถใช้ได้นะครับ วิธีการดาวน์โหลด plugin pack นะครับ ก็คลิกมาที่ More World ตรงนี้นะครับ ทุกคนครับ เสร็จแล้วทุกคนคลิกไปที่ Resource ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ค้นหาครับ ให้พิมพ์ลงไปว่า 99393645 นะครับ ก็จะเป็น UID พี่เนาะแล้วกดเข้ามาดูนะครับนี่ แล้วเลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยทุกคน อันล่างสุดล่าสุดตรงนี้เลยนะครับ นี่จะเป็น BoomEgg Detector นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดกันแล้วกันนะทุกคนนะ ก็สามารถมากดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนวิธีการนำเข้าไปเล่นใน map นี้ก็มีคลิปสอนอยู่แล้วนะ ค้นหาในช่องพี่ก็ได้นะครับว่า plugin นะครับ เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาเพียบเลยแหละนะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ